ตายอย่าตายนะ
โอ้โหดูอีนุ่นเลยเออ
ราชันอย่าตายนะ ราชัน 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 ราชัน
เฮ้ยตาลอยแล้วอ่ะ
ราชัน ราชัน
เฮ้ยตาลอยแล้วแย่แล้ว
ราชันจะตายเหรอไหวไหม
เป็นไงบ้าง
ปากเหม็น เฮ้ย
ตายเปล่าเลย
และอีนั่นเหม็นจริงซะด้วย
โอ้ยมันรู้ดีตลอด
ไหวไหมเนี่ยนี่ช่วยราชันก่อนดูสิเนี่ย
เอาไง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 
เดี๋ยวจะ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 
เอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเอารถมาแล้วเดี๋ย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 วไม่ได้ไปตามหมอกูก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปตามน้ำมาก่อน
โอ้ย อันนั้นสิ่งหนึ่ง
เอารถมา
สิ่ง
ไหวไหมราชันอย่าตายนะ
เร็วๆนะเร็วๆนะ
เร็วๆเข้าพี่ลูกชิ้น ราชันเร็ว
เป็นไงบ้างไหวไหมเนี่ย
อย่า
ราชันไหวไหม
อย่า นี่อยู่ใต้อยู่ข้างบนนี่
อ๋อ นะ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 
นี่โดนฟันตรงนี้ตรงนี้ไม่โดน
ไหวไหม ไหวไหม
ราชัน เจียง เร็วเร็วเร็วเข้า
โอ้อีกหน่อยเดียวเนี่ย
ขวางทางเบรกกูนี่
โอ้ยกูให้มึงไปเอารถมามึงไปเอาอะไรมาเนี่ย
ก็รถไง
อะไรนี่อะไรเนี่ย
ล้อแม็ก
รอสักครู่รอ
เร็วๆเข้าเร็วเร็วช่วยหน่อยเร็ว
ก่อน เร็วมามาประคองมาเนี่ยเอาหัว
ไหวไหมไหวนะไหวใช่ไหม
มาต้องมาต้องหัวหัวผมฉันหัวผมฉันดูแลได้
อาการไม่ดีครับต้องพาไปโรงพยาบาล
มาดีๆกันเลยโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวก็ได้หรอก
โอ้ย เดี๋ยวมึงรีบมาขึ้นเองเลยนะ
แหม ทำดีๆสิเร็วๆเข้า
ไปไปจ้ะ
โอ้โห
ระวังโอ้ ระวังระวังระวัง
ไม่ได้หรอ
ชีวิตมึงตกนรกแล้วเว้ย
มามามาดูกัน ไปจ้ะขึ้นรถจ้ะขึ้นรถขึ้นรถจ้ะ
เฮ้ย ประคองตัวสิ
อ๋อ
แม่งมีเอามาดมด้วย คอยเดี๋ยวอ้อมหลังบอกไปตุ้ยเลย
ไปจ้ะขึ้นรถจ้ะขึ้นรถจ้ะไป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 ระวัง
ฮะ เฮ้ย
อะไรอีกอ่ะ
มันเจ็บหนักขนาดนั้นไม่ต้องให้ออกซิเจนเขา
โอ้โหถ้าเป็นอะไรขึ้นมาทำไง
นั่งกับกูนี่บอกทาง
โอ้โห บ้านรถฉันไม่เป็นไรจ้ะขอได้รอสอนรามก็พอแล้ว รอแป๊บนึง
ดีๆเร็วๆเข้า เขามากันพอดี ขับรถดีๆนะ
ทำอะไรเนี่ย ไอ้มึงทำอะไรเนี่ย อะไร
ไง
มึงทำอะไร
หาคันเกียร์
นี่มันกระปุกกูอย่ามายุ่ง
อุ้ย
ไปแล้ว
ขับรถดีๆนะ คุณเชียง โห อะไรเนี่ย อะไรของมันกันวะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะตอนนี้เจอราชันถึงโรงพยาบาลแล้วพระเจ้าค่ะหมอกำลังให้ออกซิเจนกันใหญ่เลยพระเจ้าค่ะ
ถึงแล้วเหรอ
เร่งเลย พระเจ้าค่ะ
แล้วนั่นใครอ่ะ ยังไม่ได้พาไปเลยเดี๋ยวก็ตายกันพอดี
ไอ้รถอยู่โรงพยาบาลแล้ว
ทำยังไงเนี่ยจะทันไหมเนี่ยเร็วเข้า ราชันพาแก้ว
อะไร
อะไรเนี่ย
พระติเบลไง
มีเบลเนี่ย
ต่อดีๆนะ
ขับดีๆนะ โอ้โห โอ้โหรุ่นไหนเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
ขับรถดีๆนะพี่กุเชียง
กูก็ไม่เสีย
ราชัน